สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำฉับแฉกันค่ะ เป็นฉับแฉเป็น ผัดวุ้นเส้นแบบเกาหลีนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่มากๆ เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอาเส้นไปแช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ 30 นาที ถ้าไม่แช่เส้นเขาจะแข็งมากๆค่ะ ต้มกว่าจะสุกค่ะ ถ้าเราไปแช่ให้เขาอิ่มตัว เวลาต้มแล้วก็ต้มไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เตรียมทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ ตั้งเตาแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะผัดเนื้อค่ะ ผัดเนื้อหมู ให้มีความหอมค่ะ จะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นเนื้อวัวก็อีกรสชาติหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ สามารถทำได้หลายอย่าง ก็ผัดคล้ายๆกับ ผัดวุ้นเส้นบ้านเราแหละค่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่รสชาติใกล้เคียงค่ะ แล้วก็แตกต่างกันตรงที่เส้นหมี่ วุ้นเส้นของเราจะเป็นเส้นเล็ก ของเกาหลีจะเป็นเส้นใหญ่ค่ะ ที่เกาหลีจะไม่มีวุ้นเส้นเล็กนะคะ ก็ผัด ให้มีความหอม แล้วเราก็จะเติม ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไปให้มีความ นัวกลมกล่อม แล้วเราจะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึง พริกไทยป่นลงไปนิดนึงนะคะ พริกไทยป่นแล้วก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะคะ ถ้าใครอยากทำตามก็สามารถ ดัดแปลงได้ค่ะ แล้วก็ผงนัวของเราก็จะเติมนิดนึงนะคะ นี่ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ ของเราก็ไม่เน้นผงนัวนะคะ แต่ว่า ใส่ไปนิดนึง แล้วก็เอาเห็ดลงไปค่ะ เห็ดเราก็หั่นซอยเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าค่ะ พอเห็ดเริ่มสุกได้ที่เราก็จะเอาแครอทลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ เริ่มจะเข้าที่แล้วค่ะ แล้วก็เอาแครอทหั่น ฝอย เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่นะคะ ถ้าเส้นเล็กก็จะสุกไว ถ้าเส้นใหญ่หน่อยก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ผัดคลุกเคล้า ถ้าผัดเขาเค็มจนเกินไปเดี๋ยวก็ เปลี่ยนแปลงยากค่ะ เพราะว่าถ้าความเค็มถ้าได้เค็มแล้วก็เอายากค่ะ แล้วก็เอาหอมเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้สุกมาก สุกนิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ แล้วก็ถ้าผัดอันนี้สุกเราก็จะเอาเส้นมา ผัดนะคะ เส้น แล้วแต่คนนะคะ ถ้าเกาหลี จะไม่ผัดนะคะ จะเป็นแบบคลุกเคล้าน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าแบบสไตล์ไทยก็ ผัด ก็แล้วแต่ค่ะ บางวันก็ผัด บางวันก็ไม่ผัดนะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ วันนี้มีเวลาหน่อยก็เอา ผัดแล้วกัน แค่นี้ค่ะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ พักไอ้นี่ไว้ก่อน อันนี้พักไว้ก่อนค่ะ เราจะเอาเส้นมาผัดอีกทีค่ะ เพราะว่าเส้นเขาเส้นใหญ่ ถ้าไม่ผัด อาจจะมีความจืดได้นะคะ แต่ตอนลวกเส้นต้มเส้นน่ะ ต้องเอาเกลือลงไปนิดนึงนะคะ นี่ก็กระทะเดิมค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มหรือลวกก็ได้ค่ะ เส้นเขาจะเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดู แบบนี้ก็จะรู้ว่ายืดหยุ่นมากๆ และที่สำคัญ ตัวเล็กชอบกินค่ะ จีอึนชอบกินมากๆ อันนี้ก็น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาเพิ่มความหอม แล้วก็จะผัดคลุกเคล้า เพิ่มความหอมค่ะ แล้วเราก็จะเติมเป็น อันนี้จะเป็น ซีอิ๊ว ไม่ใช่ ซอส จะเป็นชินคันจัง จะเป็นซอสเกาหลีค่ะ เนี่ยผัดคลุกเคล้า ให้เขาได้สีสัน เนี่ยเขาก็จะมีความนัวในตัวนะคะสำหรับวุ้นเส้นของเรานะคะ ถ้าอยากให้เส้นเขามีรสชาติกลมกล่อมหน่อยแล้วก็เพิ่มเป็นมุนหยดลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้แยกกันได้ แล้วพอเข้ามาคลุกรวมกัน จะได้ไม่เค็มนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราจะ ให้เขามีปริมาณที่ ใส่เครื่องปรุงไม่เยอะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ทำการปิดเตา แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ลงมาคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าแล้วก็ ใส่ น้ำมันงา งาขาว งาขาวค่ะอยากอันนี้งาขาวที่เกาหลีจะเป็นงาที่ อบมาเรียบร้อยแล้วนะคะอบแห้งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องคั่ว อันนี้ก็ใครชอบงาเยอะก็ใส่เยอะ แล้วก็ ขยี้หน่อยนะคะทุกคนค่ะจะได้หอมๆ เนี่ยแล้วเราก็โรยใครจะเอา ผักโรยข้างบนได้หมดค่ะ แล้วก็เอาผักลงไปนะคะ ผักแล้วแต่เราจะใส่เป็น อะไรก็ได้เป็นต้นหอมเป็นผักชีเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะผักชีฝรั่งได้หมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูแบบเป็นเส้นๆหรือว่าฉับแฉนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพิ่มเติมใครอยากใส่ ไข่เจียวแล้วทำเป็นเส้นๆก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ